รายการบอกเล่า เก้าหกห้า A Day in the Life ช่วง Healthy Talk
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะพบกับดิฉันฤดีมาปามพุทธพงษ์เช่นเคยนะคะ ทุกคืนวันศุกร์เวลาประมาณสามทุ่มในรายการบอกเล่าเก้าหกห้าทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า หรือคุณผู้ฟังจะฟังสดได้ทาง Facebook Live thinkingradio นะคะ เราเรียกช่วงนี้กันว่าช่วง Healthy Talk เพราะว่าเราจะได้มาฟังเรื่องราวการใช้ชีวิตและการดูแลสุขภาพของผู้คนที่ใช้ชีวิตมาจนตกผลึกแล้วว่าอะไรที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขนะคะ และในวันนี้เราก็จะได้พบกับชีวิตดีๆนะคะ ของอดีตผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่ง ซึ่งถ้าย้อนไปเมื่อสักประมาณ สามสิบห้า ปีที่แล้วนี่ไม่มีใครในเมืองไทยนะคะ หรือแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านเลยด้วยซ้ำไปที่จะไม่รู้จักเธอค่ะ พบกับพี่นิดคุณอรุณโรจน์เลี่ยมทองค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิดค่ะ
สวัสดีค่ะปู สบายดีนะคะ
พี่นิดสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
ค่ะ <laughs> ใครๆก็ถามถึงพี่นิด เวลาคนเขาพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปวงการข่าวเมื่อสมัยเก่าก่อนมา แล้วก็พูดถึงอาจารย์สมเกียรติ อ่อนวิมลทุกคนจะถามว่าอรุณโรจน์ไปไหน อรุณโรจน์ทำอะไรอยู่ตอนนี้ เอ่อ วันนี้ เอ่อ คุณอรุณโรจน์เลี่ยมทองหรือว่าพี่นิดของเรานี่ก็มานั่ง เอ่อ คุยทักทายกับคุณผู้ฟังอยู่แล้ว พี่นิดคะ
ค่ะ
ยุคนี้เป็นยุคอภิมหาเสรีภาพเลยนะคะ ในการสื่อสาร
อืม
ใครๆก็สามารถที่จะเป็นผู้สื่อข่าวได้ด้วยตัวเอง ถ้าเมื่อเทียบกับ สามสิบ กว่าปีที่แล้วนี่ โอ้โห มันคนละเรื่องเลยนะคะ
อืม
คืนวันนี้อยากจะให้พี่นิดเนี่ย เอ่อ พาคุณผู้ฟังเนี่ยไปย้อนยุคสมัยที่เรายังมีโทรทัศน์เพียงสถานีโทรทัศน์เพียงน้อยช่อง แล้วก็ผู้ประกาศข่าวน้อยคนนะคะ นับคนได้เมื่อประมาณสักปี
อืม
ปี สามสิบ ได้ไหมคะพี่นิดคะ
บวกลบค่ะประมาณนั้นนะคะอืม
พี่นิด อ๋อ ประมาณนั้น อ่า แล้วคงต้องรบกวนพี่นิดเล่าย้อนบรรยากาศแวดวงข่าวโทรทัศน์ในช่วงนั้นค่ะ
โอ้ ย้อนไกลมากเลยเนาะ <laughs> บ่งบอกถึงอายุ
<laughs> เดี๋ยวช่วยกันช่วยกัน
เอ่อสามสิบกว่าปีแล้วเนาะสามสิบกว่าปี
ใช่ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะ
ก็
เร็วมากเลย
ในยุคนั้นเนี่ย เราใช่โทรทัศน์กันเอ่อเป็นช่วงๆถูกไหม เอ่อพอหลังสองทุ่มหรือว่าหลังเที่ยงคืนเนี่ยสถานีโทรทัศน์ก็จะปิด ก็จะมีช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าเท่านั้นนะคะ
อืม
เอ่อ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพี่นิดก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะ
ช่องสิบเอ็ด มีไหมคะตอนนั้นช่องสิบ ค่ะ
ค่ะ พี่นิดก็เป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะ เอ่อโทรทัศน์เนี่ยก็จะต้องไปนั่งเฝ้าเอ่อเพื่อนบ้าน เวลาเขาเปิดเอ่อเปิดประตูบ้านตอนเช้าเราก็จะได้ไปดูการ์ตูน เพราะว่าเราบ้านเราไม่มีโทรทัศน์สมัยโน้นเนาะ เอ่อพี่นิดเข้ามากรุงเทพอายุสิบห้าครั้งแรกในชีวิตคืออายุสิบห้ามาเรียนหนังสือ
ค่ะ
ตามพี่สาวมา ทีนี้ก็ก็ยังเป็นเด็กบ้านนอกมากๆพูดจาก็ยังติดสำเนียงเหนืออยู่เนาะเอ่อเพื่อนก็ล้อค่ะไอเด็กแมวไอเด็กหลังเขาพี่นิดก็
เจียงฮาย อืม
ด้วยความโกรธก็กลับบ้านก็มาพูดหัดพูดภาษากลางหน้ากระจกทุกวัน
ค่ะ โอ
เพราะว่าเพื่อนปรามาสว่าเป็นเด็กหลังเขานั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ทำให้พี่นิดเนี่ยพูดค่อนข้างชัดในสมัยนั้นรอเรือรอลิงชัดเจนควบกล้ำได้เพราะว่าต้องมาฝึกหน้ากระจกนะคะวันหนึ่งพอเรียนจบเนี่ยก็ไปหางานตามปกติแหละแล้วมันก็ไม่เคยได้แล้วก็วันหนึ่งก็เอ่อตอนไปฝึกงานตอนอยู่ปีสี่เนี่ยเอ่อเจ้านายเก่าเขาก็บอกว่าถ้างั้นลองไปทำกับเอ่อเป็นผู้ช่วยผู้จัดสารคดีที่ช่องห้าดูเป็นผู้หญิงชื่อพี่สุนทรี
้ อืม ค่ะ อ๋อ
พี่นี่ก็ไปช่วยแกทำก็ไปตัดหนังแปดมิลน่ะเคยเห็นไหมทันหรือเปล่าไอ้ไอ้ไปถ่ายไปถ่ายมาแล้วก็แล้วก็จะเป็นฟิล์ม
ค่ะ ทัน ๆๆ ทันค่ะ
แล้วเขาก็จะมีเครื่องส่องเป็นเป็นแว่นขยายส่องนี่ใช่ไหมคะอันไหนที่เราไม่เอาเราก็ตัดตัดแล้วก็เอามาชนกันแล้วเอาเอาสกอตเทปแปะ
ค่ะ ค่ะ เอามาต่อกัน เคยตัดด้วย เคยตัดด้วย <chuckles>
นั่นนั่นละนั่นละ ช่วยเขาตัดต่อจนจนเขาบอกเฮ้ยไปช่วยพากย์หน่อยเราก็ไปลงเสียงให้เขาเขาก็บอกเฮ้ยลงเสียงไม่ได้นะต้องไปสอบเป็นผู้ประกาศก็ไปสอบเป็นผู้ประกาศก็ได้ทีนี้ก็มีป๋าดันคนหนึ่งพี่หมูประภัสสรลำตอนนั้นก็อยู่ช่องห้า
ค่ะ อ๋อ พี่หมู
แกบอกเฮ้ยนิดเฮ้ยฝ่ายประกาศรายการเขาเขารับสมัครลองไปดูดิเราก็ไปไปไปสมัครก็ก็ผ่านก็ได้ประกาศรายการสวัสดีค่ะวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีรายการนี้นี้นะคะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะกลับบ้าน
อ๋อค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วอีกสักสองดับสามเดือนต่อมาพี่หมูก็บอกเฮ้ยนิดฝ่ายข่าวเขาประกาศรับเอ่อรับสมัครผู้ประกาศรายการประกาศข่าวเราไปสมัครสิเราก็เดินไปสมัครก็สอบได้นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเริ่มการใช้เสียงในการทำมาหากิน
น่าเอ็นดู อืม อืม ค่ะ ค่ะ ใช้เสียงใช้หน้าด้วย
ก็
เริ่ม แสดงว่าชีวิตพี่นิดนี่ เอ่อ ชีวิต เอ่อ ผู้ประกาศนี่เริ่มต้นที่ช่อง ห้า
ช่องห้าค่ะเริ่มต้นจากการประกาศรายการวันละหนึ่งนาที
อ๋อก่อนที่จะมา ค่ะ ๆ ๆ ค่ะ
อืม
แล้วมาเจออาจารย์สมเกียรติได้ยังไงอะคะ?
เออพี่นิดอ่านข่าวอ่านข่าวช่องห้าพอพอสอบเอ่อฝ่ายข่าวได้ก็อ่านข่าวช่องห้าก็อ่านข่าวในประเทศนะคะและมีคุณฉลวยศรีรัตนาอ่านข่าวต่างประเทศ
<chuckles> อา ค่ะ
ก็ออกกล้องครั้งแรกก็โอ้โหเป็นอะไรที่จำไม่รู้ลืมเพราะว่าเป็นการอ่านข่าวที่ตะคริวกินมากเพราะสั่น
<chuckles> หือ อืม
ออกกล้องครั้งแรกในกล้องมันใหญ่มากเลยนะกล้องแบบกล้องใหญ่มากแล้วก็ดำทะมึนมากน่ากลัวมากเลย
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
แล้วเราก็ไปนั่งแล้วตัวเราก็สั่น อย่างนี้เลยนะสั่นแบบ ไม่รู้ทำไงอ่ะก็ก็เอาขาเกี่ยวขาเก้าอี้ เอาขาสองข้างเกี่ยวขาเก้าอี้เอาไว้แล้วก็ดันเอวให้ตรง จับขอบโต๊ะแน่นแล้วก็นึกในใจบอกแม่ นิดจะอ่านข่าวให้แม่ฟัง
อื
แล้วก็พอพอกล้องนับถอยหลังห้าสี่สามสองหนึ่งหน้าแม่จะแปะอยู่ตรงหน้ากล้องในความรู้สึกของเรา
ม อืม
แล้วเราก็อ่านให้แม่ฟัง ถ้าเราคิดว่าเราอ่านให้ประชาชนฟังเราจะต้องสั่นตายตรงนั้นแน่ๆ
อืม อา คิดถึงคุณแม่
เพราะว่าพี่นิดไม่ไม่ได้จบเอ่อ ทางด้านนี้มาพี่นิดจบบริหารงานบุคคล
ค่ะ
ไม่เคยออกกล้องไม่เคยทำอะไรเลยไม่เคยทำข่าวไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
ค่ะ
มันเอ่อฟ้าก็ผลักเราลงมา
ค่ะ <laughs>
ฟ้าผลักเราลงมาก็เลยต้องขวนขวายแล้วก็พยายามมากกว่าคนอื่น
เขากำหนดมาแล้ว ค่ะ โดนผลักพอ ๆ กันนะคะ แล้วจากช่อง ห้า ย้ายไปช่อง เก้า ยังไงคะ?
เอ่อตอนนั้นเอ่อคุณปีมาลากุล กับอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลกำลังจะเปิดบริษัททำ
ค่ะ
ข่าวร่วมอสมท
ค่ะ
เป็นบริษัทย่อยขึ้นมา
ค่ะ
แกก็หาผู้ประกาศหญิงหาผู้ประกาศคนไหนที่ที่พอจะเข้าตา
ค่ะ
อรุณโรจน์ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าตาอาจารย์
อืม ค่ะ
ไม่รู้ว่าเพราะชื่อหรือเปล่านะ คือถ้าถ้าถ้าชื่อถ้าชื่อพบค่ำอะไรอย่างเงี้ยเออก็อาจไปอ่านข่าวภาคค่ำไปเลย
ที่โพล้เพล้
อันนี้เผอิญชื่ออรุณโรจน์
<chuckles> อ๋อ ช่วงนั้นได้อ่านข่าวเช้าอืม
ก็เลยได้อ่านข่าวเช้านะคะก็
<chuckles>
ก็มีการโทรมาเออถ้ามาทับทามอะค่ะตอนนั้นก็อ่านข่าวช่องห้าอยู่แล้วก็โทรมาทาบทามก็
อืม อืมค่ะ ค่ะ
ก็คิดอยู่นานปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เอ่อคนเคารพนับถืออยู่นานว่าจะไปดีไหมเพราะว่าเราก็เพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่ๆเนาะ ทุกคนก็บอกถ้าถ้า
ค่ะ
ถ้าอยากจะก้าวออกมาก็ต้องก็ต้องพร้อมสู้นะเพราะว่าเราไม่มีต้นทุน
ค่ะ
เราไม่ได้เรียนจบทางสื่อสารมวลชนมา
อืม
เราก็บอกเราไม่กลัว เราไม่กลัวในการที่จะทำงานหนัก ก็ไปไปคุยกับเจ้าหน้าที่ช่องเออหัวหน้าช่องห้าผอ.ท่านก็บอกโอเคถ้าตั้งใจจะไปก็ไปเถอะ
ค่ะ
ก็ออกมาแล้วก็มาลุยกับอาจารย์สมเกียรติกับกับทีมทุกๆคนรวมทั้งป้าปูด้วย
<chuckles> ปูตามไปทีหลัง
<laughs>
เนาะ ปูตามไปที่พี่นิดเนาะ
เป็นปีเป็นปี
ใช่ไหมคะ เป็นปี อยู่ก่อน น่าจะเป็นปีอะจน
คุณวิทยาวัฒน์ก็มาทีหลังพี่นิด
ใช่
อ่า
ๆ ๆเอ่อ พี่นิดมากับอาจารย์สมเกียรติกับพี่แอ้ก่อน ใช่ไหมคะ พี่แอ้
ใช่ค่ะใช่
เอ่อ แล้วก็คุณวิทวัฒน์
ตอนนั้นทีมข่าวก็มีพี่พี่นกพี่นกนิรมนเป็นนักข่าว
ค่ะ คุณนิรมลเมธีสุวกุล ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณสิริยนต์จองพันธ์
มีพี่อุ๋ยเป็นผู้จัดการ
อ๋อ ค่ะ คุณจำนันจาเป็น เป็นผู้จัดการ ใช่ไหมคะ
ผู้จัดการ
ก็ อ๋อ แสดงว่าก็ต่อเนื่องอะ เอ่อ รู้สึกว่าจนคุณวิทวัฒน์หมดแรงอะค่ะ ถึงได้ประกาศหาผู้ช่วยอ่านข่าวพยากรณ์อากาศเสาร์อาทิตย์ปูถึงได้เข้า
ไม่ไม่จริงหรอกแกหาคนแกหาคนมากระทืบไอ้ไอ้ตัว
<chuckles> <chuckles> ไอ้ตัวพลิก
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
พลิกป้าย โอ้โฮ คุณ คุณผู้ฟังคะ เอฟเฟกต์สมัยก่อนนี่มัน เอ่อ แมน manual นะคะ ไม่ใช่ได้ใช้มืออย่างเดียวนะ ใช้เท้าด้วยนะคะ
ใช่
แล้วพี่นิดก็ <chuckles> พี่นิดก็เป็นคนพี่ที่แสนดีนะคะ คอยลุ้นน้องว่าวันนี้น้องกระทืบไอ้ ไอ้ไอ้กลไกตรงนั้นแล้วมันจะหมุนไหม
<laughs>
<chuckles>
เพราะว่าเพราะว่าน้องก็ตัวเล็กนิดเดียวเนาะแล้วกลไกมันก็ค่อนข้างแข็งไงมันก็ต้องใช้เท้ากระทืบเอา
พี่นิด ค่ะ อืม สนุกมากนะคะ ช่วงนั้น เอ่อ แวดวงข้อมูลข่าวสาร หรือว่า เอ่อ แวดวงข่าวโทรทัศน์ ข่าวอะไรก็ตามเนี่ย เรายังมีเพื่อน ๆ ที่ร่วมอาชีพเราค่อนข้างน้อยนะคะพี่นิด
ใช่ใช่
มี มีช่อง สาม ช่อง ห้า ช่อง เจ็ด ช่อง เก้า ช่อง สิบเอ็ด
มีช่องเจ็ดก็มีพี่พี่สันสนี
มีอยู่
ใช่ไหมคะพี่สันสนีนาคพงศ์
ค่ะใช่ค่ะ
หาช่อง
ช่องสาม นะคะช่อง
ช่องสามก็มีพี่แอ
สามเมื่อก่อนยังเงียบ้ๆ อา
ค่ะแล้วช่องห้าก็มีพี่สีฟ้า
พี่แอ้พี่แอ้ตอนนั้น พี่แอ้ กรรณิการ์นี่ย้ายมาอยู่กับ ร กับ กับเราแล้ว
เอ่อพี่แอ้ถ้าจะไม่ผิดพี่แอ้น่าจะเป็นเป็นมาจากช่องสามแล้วก็แล้วก็เหมือนเป็นข่าวร่วมไงคะช่องสามก็จะส่งนักข่าวมาช่องเก้าก็จะส่ง
ตอนหลัง ค่ะ ค่ะๆอ๋อ ตอนนั้นช่อง ช่อง สาม กับช่อง เก้า นี่คือสังกัด อสมท เหมือนกันสมัยก่อน
ใช่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นข่าวร่วมอสมท
นะคะจนถึงทุกวันนี้ไหมคะ? ค่ะ ๆจนถึงทุกวันนี้ไหมคะ?
อืม
นะคะ
ทุกวันนี้ก็จะใช่
ก็ สนุกสนาน เอ่อ ก็สนุกสนานกัน เอ่อ เคยมีหลาย ๆ งานที่ผู้สื่อข่าวเราได้มีโอกาสเจอกันนะคะ ก็แลกเปลี่ยนกันสนุกสนาน ทุกคนมีความตื่นเต้น เอ่อ มีความตื่นเต้นเหมือนพี่นิดนั่นแหละค่ะ ครั้งแรกของทุกคนก็มีความตื่นเต้น แต่ก็ เอ่อ กลยุทธ์ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป อย่างพี่นิดก็นึกถึงหน้าคุณแม่นะคะ
ของปูเป็นยังไงคะ
เอ่อ ส่วนของปูก็อาศัยสายตาสั้น <chuckles> มองกล้องแบบเบลอ ๆ ไม่เห็นก็เลยแบบไม่ได้ คือถามว่าตื่นเต้นไหม ก็ตื่นเต้น ก็ใช้เอามือเนี่ยจับชีพจรที่มือตัวเอง นี่มันเต้นตุบ
อืม
ๆ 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 อยู่แล้วมันก็ค่อย ๆ ช้าลง ช้าลง ก็กดมันว่า เฮ้ยใจเย็น
อืมหยิกตัวเองไหม
ๆ แบบ หาให้ อะไรนะคะ?
มีหยิกตัวเองไหม
อ๋อ มีพี่นิดนั่นแหละค่ะหยิก <laughs> คือสมัยเราอ่านข่าวด้วยกัน
<laughs>
สอง คนนี่ เอ่อ มีวีรกรรมกันเยอะมากนะคะ
<laughs>
ให้พี่นิดเล่าดีกว่า
แต่ไม่ถ้ามีเวลาจะได้มาเล่าให้ฟังเนาะสนุกสนานบางที
ก็ ก็ให้พี่ให้พี่นิดเล่า
บางทีอ่านผิดบ้างอ่านผิดบ้างแล้วก็เอ่อกลั้นหัวเราะไม่อยู่บ้างนะครับพี่นิกต้องคอยหยิก ขา <laughs> ป้าปูว่าปูกลั้นหัวเราะไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยสนุกดี
อ่าน <chuckles> อ่าน อ่านผิดเนี่ย ใคร ๆ ก็อ่านผิด แล้วก็อ่านผิดก็ขอโทษ
ใช่
แล้วก็อ่านใหม่ อันนี้ก็เป็นธรรมดา ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องเป๊ะ ใช่ไหมคะพี่นิดคะ
ใช่
ม เอ่อ ก่อนที่จะมาคุยกันวันนี้เนี่ย ปูย้อนไปดูเทป เอ่อ คุณผู้ฟังอยากจะย้อนอดีตไปนะคะ มัน เอ่อ เข้าไป search ใน YouTube ได้ค่ะว่าผู้ประกาศสมัยก่อนหรือว่าอะไร เอ่อ รู้สึกจะอยู่ใน YouTube ของเลิศสแมนแตนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะเอาพี่นิดโอ้โหนั่งแบบเป๊ะนะคะแล้วก็หน้านิ่งนะคะ
อืมอืมอืม ใช่
แล้วก็ค่อยๆพูด แล้วก็ค่อยๆโยนเข้าทีละข่าวทีละข่าวอย่างสุขุมลุ่มลึก ซึ่งเวลาเปลี่ยนนะคะ ความ เอ่อ ความชอบของคน ความ เอ่อ รู้สึกของคนก็จะเปลี่ยนไป บอกรู้สึกว่าคนเดี๋ยวนี้ก็จะแบบชอบคุยข่าวกันมากกว่า ชอบให้มีการหยอดหยอดวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สมัยก่อนเนี่ย
ไม่นิดหน่อยละค่ะเยอะเลยค่ะ
อ๋อ สมัยก่อนเราถือสามากใช่ไหมคะพี่นิด
<chuckles>
เรื่องที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ข่าว
ไม่ค่ะไม่ได้เลยค่ะแต่แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องมีไหวพริบมากๆนะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เอ่อบางทีเราอาจจะต้องอาศัย เอ่อคนหลายๆคนที่เป็น back office ถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นคนพิมพ์ข่าวคนแปลข่าวคนต่างๆนานา
ค่ะ ใช่
แล้วก็ข่าวเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกับสมัยนี้ที่มันจะแบบวินาทีต่อวินาทีที่เราจะรู้กันทั่วโลกเมื่อก่อนนี้ข่าว
ค่ะ
ข่าวต่างประเทศก็ต้องมาแบบเป็นเอ่อเป็น teletext ก็คือมาตอนตีสองตีสามตีสี่ ดังนั้นเนี่ยผู้แปลเนี่ยก็จะต้องอยู่เวรตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเอ่อเป็นอ่านข่าวเช้าเสร็จเจ็ดโมงเขาต้องอยู่ถึงตอนนั้น แล้วแล้วแล้วข่าวต่างประเทศสมัยก่อนเนี่ยพอมันมาทีหนึ่งเขาก็จะแปลแล้วก็มาเป็นมาเป็นชีตเขาก็จะพิมพ์แปลตึ๊ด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  แล้วเขาก็ส่งมาให้คนวิ่งข่าวคนวิ่งข่าวก็จะส่งมาให้เราในห้องอ่านข่าวแล้วเราก็จะเอาไปสอดไว้ข้างใต้เพื่อที่จะอ่านในลำดับต่อๆไปทีละข่าวทีละข่าวทีละข่าว แต่มันก็มีพลาดบ้างเช่น เอ่อคนพิมพ์วางวางแป้น วางมือผิดแป้น
โอ้โฮ ไม่เป็นภาษาเลยถ้าอย่างงั้น <chuckles>
ไอเออฟหกเอกอาสวอะไรเนี่ยมันมันเลื่อนไปหนึ่งหนึ่งทีแล้วก็เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ตรวจข่าวก่อนเพราะว่ามันมาร้อนๆน่ะเวลานั้นคือเราออกอากาศไปแล้วเนี่ยเขายังแปลไม่เสร็จ
ค่ะ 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 ข่าวต่างประเทศ
ไม่เสร็จ
อืม
มันก็จะมาแบบเป็นภาษาขอมแบบโบราณมากคืออะไรมันคืออะไร
แล้วตอนนั้นเอาตัวรอดยังไงคะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นเอาตัวรอดยังไงคะ?
ก็ก็ไหวพริบก็สำคัญค่ะก็คือ ดูข่าวค่ะ
อ๋อ ดู ดูดูภาพเอา
จำใครจำจำใครได้ในข่าวในภาพมันจะมีภาพมอนิเตอร์ใช่ไหมคะ ก็ก็พูดตามนั้นนะคะ
สยองมาก <chuckles>
พอเราเขาพูดยาวๆก็เอ่อ
สยอง
ไปให้เขาพูดตอนที่มันเป็นภาคอื่นๆเราก็มั่วเอาค่ะ แล้วก็ข้างบนเขาก็รู้เขาจะรีบตัด
อืม
<chuckles> จะรีบตัดข่าว
อืม
สนุกมากค่ะสมัยก่อนนี้วันดีคืนดีตากล้องนี่
ซึ่ง
เออถือกล้องอย่างนี้นะคะกล้องข้างหน้าเรา หงายตึงเลยค่ะตึง หลับในค่ะ
หลับ
เพราะว่าอยู่เวร
<chuckles> หามรุ่งหามค่ำ
<chuckles> เพราะว่าอยู่เวรตั้งแต่ดึกถึงเช้าอะไรอย่างเงี้ย มันมันเป็นแมนนวลมากแล้วมันก็สนุกสนานแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากๆค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะเพราะว่ามันทำให้เราตื่นตัวตลอดเวลามันไม่ไม่เราไม่ต้องเราไม่ได้สามารถที่จะรอให้ทุกอย่าง เอ่อเตรียมให้เราได้อะเราจะต้องเตรียมตัวเองด้วยพร้อมในการที่จะเจอทุกสถานการณ์
ค่ะ จะว่าไปแล้วเรื่องเทคโนโลยีเมื่อก่อนเนี่ยที่มันยากก็คือยากตรงเทคโนโลยีที่ว่ามันยังไม่ตอบสนองเราอย่างรวดเร็ว แต่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันแบบโอ้โฮแสนจะทันสมัยนะคะ
ใช
ความง่ายมันก็เกิดขึ้นที่เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป
่
แต่ความยากก็อยู่ที่เรื่องของการแข่งขันที่สูงมากนะคะ โอ้โฮเห็นเห็นแล้วก็น่าเห็นใจน้องๆที่อยู่ในสายข่าวในยุคนี้เหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์อะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจที่พี่นิดเจอรู้สึกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะมีการปฏิวัติหรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะบุกสถานีโทรทัศน์ก่อนเป็น
<chuckles> ใช่ใช่
เป็นเป็นแห่งแรกเลยพี่นิดเจออะไรมาบ้างคะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ก็ พี่ได้จำได้ว่า มีอยู่ปีหนึ่งเนาะเขาก็อย่างอย่างอย่างที่ปูว่านั่นแหละก็คือเขาก็ต้องแบบว่ามายึดมายึดสถานีโทรทัศน์เพื่อจะให้มีคนประกาศถูกไหมคะ
ค่ะ
เอ่อพี่ได้จำได้พี่ได้ขับรถชื่อชื่อน้องเอเอ น้องเอเอนี่จะเป็นรถรถแบบรถเก่าโบราณมากอะนะสมัยก่อนนู้น แล้วก็พี่นี่ก็จะต้องมาถึงสถานีประมาณสัก เอ่อตีห้าไม่เกินตีห้านะคะ เพื่อที่จะอ่านข่าวตอนหกโมงเช้าถูกไหมคะ ก็มันก็มืดเรียกว่าขับรถเข้าอสมทตรงซอยอสมทเข้าไป ขับตัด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 เข้าไปแล้วมันก็มีหมาตัวหนึ่งอะที่มันชอบมาเห่ารถพี่นิดเพราะว่ารถพี่นิดมันสีแดงและเสียงมันก็ดังเนาะรถสมัยก่อนอะ มันก็มาเห่า เราก็ชะโงกไปดูแล้วเราก็บีบแตรแป้งแป้ง เห่าอะไรทุกวัน
อะฮะ
เสียงที่พี่นิดได้ยินคือแกรก เสียง ขึ้นไกลปืน
ว้ายขนาดนั้นเลย
คือ คือเราไปบีบแตรไง
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่หน้าสถานี เราก็บีบแตรไล่หมาเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เราก็ไขกระจกลงอ่ะแล้วก็บอกเห่าอะไรนักหนาก็บีบแตรแป้นๆอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ยินเสียงแกรกก็วูบเลยอะไรอ่ะหันไปดู อืมมองเข้าไปก็คือมีรถทั้งรถถังมีทหารอะไรเต็มไปหมด
อืม
ก็ ก็เป็นอะไรที่ที่น่าตื่นเต้นและและหวาดเสียวมาก <laughs> คือเขาก็อาจจะมองไม่เห็นเรา
จริงๆน้องหมา น้องหมาอาจจะเอ่อน้องหมาอาจจะมาเห่าเตือนด้วยซ้ำไป
เป็นไปได้นะ
ใช่ไหมคะ
เออตอนนั้นยังไม่ได้เรียนรู้ภาษาเขา
เออเขาเห็นพี่นิดมาทุก วันๆ
<laughs> เลยไม่รู้
<laughs>
เลยไม่รู้ว่าเตือน
เดาเอา <chuckles> เดาเอาเขาคงเตือนว่าอุ๊ยวันนี้มันมีอะไรแปลกๆมา
ใช่ ใช่
แล้วเรื่องเรื่องอื่นๆล่ะคะในช่วงที่อ่านข่าวตอนนั้นเอ๊ะตอนนั้นคุณเปรมนะคะเป็นนายกรัฐมนตรีมาเยี่ยมอสมทตอนนั้นพี่นิดอยู่อ่านข่าวอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
อืม อยู่ค่ะอยู่อยู่ อยู่
อืม
ก็เออจริงๆมันมีเรื่องน่าประทับใจเยอะนะเวลาเวลาทำงานเพราะว่ามันสดทุกวัน
ใช่ใช่ค่ะท่านเมตตามากจำได้
เออมันสดทุกวันอ่ะมันก็จะมีเรื่องตื่นเต้นทุกวันเลยแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งพี่นิดกับพี่
ใช่ ค่ะ
พี่ต้อยลดาวัลย์วงศรีวงศ์
อาค่ะ
เออเราเออพี่นิดจำปีไม่ได้นะ เราไปทำข่าวคือคือพี่นิดเนี่ยไม่ได้จบสื่อสารมวลชนดังนั้นอาจารย์สมเกียรติก็จะบอกว่านิดถ้านิดจะเอ่ออ่านข่าวเนี่ยนิดต้องรู้นะว่าข่าวนั้นมันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่า just แค่อ่าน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 ถ้าอย่างนั้นน่ะไม่ต้อง
ใช่ ๆอาจารย์ย้ำ
ดังนั้นเนี่ยนิดจะต้องไปเรียนรู้การทำข่าวด้วย ดังนั้นพี่นิดอ่านข่าวเสร็จเจ็ดโมงสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงพี่นิดต้องกลับเข้าออฟฟิศเพื่อที่จะตามเพื่อจะออกไปทำข่าวหรือตามพี่ๆออกไปทำข่าววันหนึ่งพี่นิดก็ตามพี่ต้อยและดาวันไปทำข่าวที่สวนผึ้งเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้วก็ต้องนั่งฮอกลับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่งฮอตำรวจกลับ
ค่ะ
ทีนี้กำลังจะกลับละเอ่อ
ค่ะ
เอ่อก็ทางตำรวจก็นักบินก็บอกว่ามันกลับได้สองทางเอ่อกลับทางภูเขามันก็จะใช้เวลาสั้นหน่อย แล้วกลับทางราบทางเอ่อทาง
อือฮึ
ท้องนาเนี่ยมันก็มันก็อ้อมหน่อยแต่ว่าทางภูเขาเนี่ยมันมันฝนมันจะตกมันมีเมฆเยอะดังนั้นเราไปทางราบทางราบดีกว่า
ค่ะ
ขึ้นเครื่องไปได้สักก็มีพี่นิกพี่ต้อยมีเอ่อนักบินมีวิศวกรเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะมีตากล้อง
ค่ะ ๆ
ขึ้นไปสักห้านาทีไม่เกินสิบนาทีอ่ะ ก็ได้ก็ได้ยินเสียงเอ่อวิศวกรข้างหลังก็บอกเขาบอกว่าเออเครื่องมีปัญหาอะไรบางอย่าง เราก็หันไปดูเนาะ
อืม
มันก็จะมีควันขึ้นตรงตรงเอ่อเอ่อตรงอะไรอะเครื่องใบพัดใช่ไหมตรงโคนมันอะ
ว้าย ใบพัดใบพัดเครื่องยนต์
ควันขึ้น
เอ๊ะ มันมีเครื่อง
เออ
มัน
ทีนี้ก็
มันเป็นเครื่องบินแบบไหนอะคะ เครื่องบินใบพัด
เพิ่งเป็นฮอ
ฮออ๋อเป็นฮอ
เป็นฮอเป็นฮอตำรวจ
อ๋อ
มันก็เออเขาบอกต้อง
ค่ะ
เอาเครื่องลง
<laughs>
ต้องเอาเครื่องลง เขาก็บอกว่าเอ่อทุกท่านครับพอเครื่องแตะพื้นแล้วก็ วิ่งเลยนะครับ วิ่งไปหลบเลยนะครับเขาก็ไม่รู้มันจะระเบิดหรือเปล่า
อืมค่ะ
เราก็โหตื่นเต้นกันมากเลยพี่ต้อยก็สั่งตากล้องไม่รู้ใครถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยพี่ต้อยก็ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
<laughs> นี่คือ นี่คือวิญญาณนักข่าวสมัยนั้นเอ่อ
<laughs> จริง
คิดว่าคนจนถึงสมัยนี้ด้วยซ้ำไป
จริง
ยังไงก็ได้ขอให้ได้ข่าวได้ภาพไว้ก่อน
ตากล้องนี่วิ่งถอยหลัง วิ่งถอยหลัง
ค่ะ
ไปไปหลบท้องร่องต้องวิ่ง
อ๋อกระโดดลงมาแล้ว
ลงมาแล้วตัวพี่นิดนิดกว่าจะลงได้เพราะว่ากะจะโดดค่ะใส่พลังเต็มที่เลยลืมถอดเบลต์ ด้วยความตื่นเต้นไม่ออกยังไงก็ไม่ออก
โอ้โฮค่ะ ค่ะ
<laughs> กว่าที่เขาจะมาถอดเบลต์ให้แล้วก็ผลักเราลงไปเนี่ยก็ใช้เวลานิดหน่อย
<chuckles> ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ไม่ระเบิดนะคะ
ค่ะอ๋อสาธุพระคุ้มครอง
สุดท้ายก็โชคดีว่าไม่ไม่เป็นอะไรแต่ก็
ค่ะ
ถือว่าโชคดีที่เราไปทางราบ ถ้าเราไปทางภูเขาเราไม่มีทางลง
อืม อืม ค่ะ ดวงจริง
ใช่ไหมคะไปทางราบก็ยังลงท้องนาได้
ๆ ค่ะ พระ พระคุ้มครองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อ หลังจากที่ เอ่อ อาจารย์สมเกียรติเนี่ย อันมีอันเป็นจะต้องออกจากช่องห้านะคะ เราอยู่ช่องเก้าแล้วเราก็ย้ายมาอยู่ช่องห้าด้วยกัน
ใช่ใช่
หลังจากที่เราออกจากช่องห้าแล้ว รู้สึกตอนนั้นมันแพแตกนะคะ เอ่อแยกย้ายกันไปหมดเลยซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
แต่ว่าสิ่งที่น่าดีใจหลังจากนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็คือว่าทีมงาน เอ่อ ของบริษัทแปซิฟิกเก่าเนี่ยยังมีตัวตนอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็คือยังสามารถที่จะทำงานนะคะ เอ่อ เกี่ยวกับทางด้านข่าวหรือว่าทางด้าน เอ่อ โทรทัศน์หรืองานสื่อสารมวลชนอยู่จนถึงทุกวันนี้ เราลองมาช่วยกันย้อนไหมคะว่ายังมีใครเหลือจนถึง เอ่อ ปัจจุบันบ้างก็มีคุณวิทวัฒน์
อืม คุณวิทยวัฒน์ ยุพาเพชรฤทธิ์ใช่ไหม
อ่า คุณวิทยวัฒน์ก็ยังทำรายการตีสิบกิติสิงหาปาตนี่
กิติอ่า
ทุกวันนี้ก็ยัง อ่านข่าวเอ่อ
ใช
ต่อนเที่ยงคืนอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็มี
ใครอีกอ่ะ
เอ่อเพชรรี
พี่นกนิรมนก็ยังทำเนาะ
อ่า พี่นก เอ่อ คุณนกนิรมนกับคุณยุพาเพชรฤทธิ์ คุณสุริยนต์จองลีพันธ์เนี่ยทำย้ายมาทำสารคดีนะคะ
อืม
โดยเฉพาะคุณยุพาเพชรฤทธิ์แล้วก็ทีมเนี่ยเขาได้รางวัลการประกวดสารคดีเอาเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมาก อ่าเยอะมาก
เป็นที่น่าชื่นใจแล้วก็มี คุณเพชรีพรหมช่วยนะคะก็ยัง
อืม
เอ่อ คุณเพชรีเพิ่ง เพิ่งเลิกอ่านที่ หรือว่ายังทำอยู่กับคุณสมฤทธิ์ลือชัยก็ไม่ทราบ
นั่น
ยังทำอยู่นานอยู่นะคะ ช่องสามนะคะ
เป็น
เป็นรายการธรรมะ
อ่าทำรายการเกี่ยวกับธรรมะใช่ไหมคะ
อ่า ศศิธรลิ้มศรีมณี สาธิตยุวนันทการุณ ตอนนี้ เอ่อ ไม่ได้ทำอะไรในวงการแล้วนะคะ แล้วก็
ค่ะค่ะก็
พี่หนิงนิรุตของเรา พี่หนิงนี่
โอ้ยตลอดกาล
อ๋อ พี่หนิงนี่สารพัดสารพัน
<chuckles>
<laughs> เป็นแบบ อื้อหือ
ซึ่งยิ่งยิ่งยิ่งอายุมากยิ่งงานเยอะนะพี่หนิงอ่ะ
แมวร้อยชีวิต ยิ่งฮอต
ใช
ใช่ คนอะไรก็ไม่รู้
่ใช่
แล้วก็มีพี่ยอดมโนนะคะคุณบ่น
ใช่ อืม
คุณบ่นนี่ก็ไม่ ไม่ได้อยู่ในวงการสื่อสารแล้วใช่ไหมคะ
ปูเองปูเองยังทำอะไรอยู่ไหมคะ
ปู ปู เอ่อ ปูเกษียณจากการไฟฟ้า แต่ปูก็ยังทำงาน เอ่อ ด้านสื่อสาร แต่เป็นฝ่ายที่จะเป็นคน provide เป็นคนให้ข่าว เป็นคน
อ่า
ผลิตคอนเทนต์อะไรเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็เรายังคงอยู่ในแวดวงนะคะ เผื่อคุณผู้ฟัง เอ่อ อยากจะสงสัยว่าใครยังทำอะไรอยู่ ส่วนคุณอัชราบัวสมบูรณ์ คุณประไพพัฒน์ ขมพัฒน์ที่เมื่อก่อน
จสร้อย
เอ่อ ก็อยู่จสร้อย คุณประไพพัฒน์นี่เมื่อก่อนนี้แบบห้าวเป้งมากเลยพี่นิดจำได้ไหมคะทำข่าวอาชญากรรมนี่แบบ
อืม <chuckles>
อื้อหือ อย่าง อย่างลุยเลย แต่เมื่อก่อนเนี่ยตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะกันทุกคน
ใช่
คุณผู้ฟังคะ
<chuckles>
<laughs> พี่นิดนะคะ อรุณโรจน์เลี่ยมทองของพวกเราเนี่ย สามสิบ กว่าปีผ่านไปเวลาทำอะไรเธอไม่ได้เลยนะคะ พี่นิด เอ่อ ยังคงทำผมคล้ายๆอย่างนี้นะคะ แต่เมื่อก่อนนี้ตอนออกทีวีจะมีกระบังหน่อย วันนี้ยังหน้าตาสดใสอยู่เสมอนะคะ
<chuckles>
เดี๋ยวสักครู่เรามาฟังเคล็ดลับของพี่นิดกันค่ะว่าพี่นิดทำยังไงถึงจะ เอ่อ ให้ทุกอย่างเนี่ยแหมมัน เอ่อ คงสภาพเดิมแบบเกือบจะเหมือนเดิมอยู่นะคะ แน่นอนด้วยความสุขแน่ๆ ดิฉันบอกใบ้ให้เลยนะคะว่าพี่นิด
<chuckles>
เอ่อ มีวิธีสร้างความสุขให้ทั้งกายและใจยังไง เดี๋ยวคุณผู้ฟังลองติดตามกันดูค่ะ
ค่ะ
รายการบอกเล่า เก้าหกห้า A Day in the Life ช่วง Healthy Talk